สำหรับปลาสามรถนะคะน้ำมันร้อนได้ที่แล้วใส่ปลางไปทอเลยปลาเราตัวใหญ่มากนะคะวันนี้มันก็เล่นเลยที่คัะ <c oughs> ใช้ไฟกลาง้ํำมันร้อนนะคะเพราะไม่งั้นมันจะไหมซะก่อน เดี๋ยวเพิ่มไปพริกตัวปลานะปลาจะติดกระทะนะคะให้มันเซ็ตตัวก่อนแข็งนิดนึงด้านหางไม่ค่อยโดนน้ำมันปลาของเรานะคะเซ็ตตัวแล้วสีสังเกตจะสีที่มันขึ้นมาข้างบนนะคะแล้วก็จะกลับแล้วแต่ถ้าใครที่กระทะที่บ้านเล็ก อันนี้เราต้องการจริงๆเราต้องสัดครึ่งแต่เราต้องการให้เห็นปปเป็นตัวปลาเต็มตัวนะคะตัดครื่งเลยค่ะเอามาต่อทีหลังถ้าบ้านใครกระทะเล็กก็นะคะแล้วจะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำมันด้วยถ้าน้ำมันร่วมไม่ถึงก็ตัดน้ำมันอล่าดไปนะคะจะไม่ต้องเปลืองน้ำมันเยอะถ้าทอดปลาแค่น้ำมันน้อยอ่ะมันก็ไม่สวยนะคะ สีสวยแล้วนะคะติดไปเลยปลาเราได้แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาน้ำสามรสมาราดนะคะต่อไปเรามาทําน้ําราดปลาสามรสกันนะคะมาดูการเตรียมก่อนเลยอันดับแรกก็คือมะขามเปียกนะคะมะขามเปียกเนี่ยเตรียมอย่างไรเราล้างน้ําได้มาเราก็ล้างน้ํานะคะล้างน้ําแล้วก็แช่น้ําไว้ ราใช้ประมาณเนี้ยค่ะตัวแปรว่าจะใช้เยอะแค่ไหนนะคะดูด้วยเพราะมะขามเปียกอันเปรี้ยวมากบันเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะจํานวนที่ใช้เนี่ยก็ต้องสังเกตแล้วก็ชิมดูด้วยนะคะเพราะตรงเนี้ยสําคัญเลยเพราะฉะนั้นก็ดูว่าจะใช้มากแค่ไหนนะคะอย่าเพิ่งใช้เยอะนะคะค่อยๆใส่ไปทีละหน่อยแช่น้ําให้มะขามเปียกมันเปื่อยนะคะ มันนิ่มแล้วค่อยไปขยำแล้วก็กรองมันก็จะได้แบบนี้นะคะขยำขยำคั้นเอาน้ําแช่ไว้น้ําใสให้ท่วมเนี่ยค่ะถ้าจะเอาเร็วหน่อยก็ใช้น้ําอุ่นนะคะอันนี้สําหรับการเตรียมมะขามเปียกนะคะต่อไปในส่วนของรากผักชีจะใช้ประมาณห้นิ้วจากรากขึ้นมานะคะแล้วพริกชี้ฟ้าแดงเราจะใช้พริกแห้งก็ได้พริกสดแบบนี้ก็ได้ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใช้พริกขี้หนูพริกกินดาแดงใส่เข้าไปด้วยก็ได้จะเอาเผ็ดนิดหน่อยนะคะถ้าชอบรสชาติเผ็ดก็ใส่พริกกินดาแดงใส่เข้าไปโขลกเข้าไปด้วยนะคะถ้าใครไม่ใช้พริกสดแบบนี้ก็ใช้พริกแห้งก็ได้พริกแห้งเม็ดใหญ่สีถึงจะแดงสวยนะคะถ้าเม็ดเล็กมันเผ็ดอย่างเดียวกระเทียมก็ปรุงรสด,ด้วยน้ำปลาน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายนะคะมาเริ่มกันเลย รากผักชีซอยใครไม่อยากได้เม็ดพริกก็กรีดผ่าครึ่งแล้วก็เอาเม็ดออกก็ได้เอาไส้ออกก็ได้นะคะแล้วใครไม่สนใจใช้ได้ทั้งนั้นก็ใช้ได้เลยถ้าใครสะดวกจะปั่นก็ได้นะคะแต่ว่ารากผักชีเนี่ยเวลาปั่นแล้วมันไม่ค่อยหอม ส่วนผสมอื่นๆปั่นเลยก็ได้น้ำปลาน้ำตาลปี๊บปั่นเลยก็ได้แล้วแต่เดี๋ยวเราจะใช้วิธีโขลกนะคะพริกเนี่ยที่หั่นมันจะได้ละเอียดง่ายขึ้นเวลาโขลกก็ไม่ต้องถึงกับละเอียดยิบนะคะให้มีกากๆากากบ้างก็ได้นี่เราต้องการเผ็ดนิดนึงนะคะเราก็จะใส่พริกชี้หนู2เม็ด โขลกรากผัชีให้ละเอียดนะคะใส่พริกลงไปโขกเลยใส่พริกใส่กระเทียมลงไปโขก พริกนะคะก็จะโขลกให้ประมาณนี้ค่ะไม่ต้องเลียดยิบนะคะแค่พอมีชิ้นชิ้นบ้างก็ได้เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะใส่น้ำมันลงไปสองถึงสามช้อนนะคะใส่พริกที่เราโขลกไว้ผัดลงไปให้หอม ให้หอมนะคะเพราะเราเราผัดไม่นานเนี่ยผัดผัดพึกไปพริกมาแล้วก็ใส่ปรุงรสพอเลยเนี่ยเรายังได้กลิ่นเหม็นเขียวของพริกได้กลิ่นของกระเทียมที่ไม่ใช่กระเทียมที่มันหอมะนะคะยังได้กลิ่นสาบของกระเทียมนั้นเราก็เคี่ยวจนกว่ากลิ่นเหม็นเขียวของพริกเนี่ยมันจะหายไปจนเกิดความหอมะนะคะผัดไปเรื่อย งนี้ต้องใจเย็นๆนะไปกลางๆไม่ต้องแรงมากแรงมากเดี๋ยวมันจะไหม้ซะก,ก่อนใครมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นไปเลยก็ได้นะตรงช่วงพลิกนะคะมันจะได้ง่ายขึ้น พอเริ่มหอมเราก็จะใส่ปรุงรดด้วยน้ำปลานะคะน้ำปลาน้ำตาลตาลปีบน้ำตาลทรายมาขามเปียก น้ำมะขามเปียกนี่อย่าเพิ่งใส่หมดนะคะทยอยลงไปนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามะขามแต่ละรสเนี่ยมันเปรี้ยวไม่เท่ากันนะคะเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆผัดพริกให้หอมค่อยใส่เครื่องปรุงรสอื่นนะคะ เราจะไม่ใส่แป้งนะคะถ้าหากใครชอบเหนียวๆก็ใส่แป้งก็ได้แต่เราต้องการความเข้มข้นของเครื่องปรุงเราเลยแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะสีพริกเริ่มออกแดงๆนะคะซอสพริกซอสมะเขือเทศเราไม่ใส่นะคะถ้ามันจะแห้งเราก็จะใช้น้ําอันนี้น้ําล้างคกนะคะที่โขลกพริก,รรก,มกเมื่อกี้ เราจะเคี่ยวจนกว่ากลิ่นเหม็นเขียวของพริกจะหายไปแล้วก็กลิ่นหอมของเครื่องปรุงรสทั้งหมดนะคะมะขามเปียกเข้ากันดีน้ำตาลปี๊บเข้ากันดีนะคะทําไมต้องใส่ทั้งน้านตาลปี๊บน้ําตาลทรายมันจะได้หวานกลมกล่อมขึ้นนะคะถ้าบางคนใช้น้ําตาลทรายอย่างเดียวก็ไม่อร่อยไฟกลางนะคะเคี่ยวไปเรื่อย จะปรุงความเปรี้ยวต้องระวงังนิดนึงมะขามแต่ละที่เปรี้ยวไม่เท่ากันเปรี้ยวให้เข้มข้นนะคะก็ชิมรสด,ดูนะคะว่าพอใจหรือยังเวลาชิมเป่าให้เย็นนะคะถ้าชิมร้อนๆเนี่ยมันจะไม่ได้รสชาติ เติมน้ำอีกหน่อยนะคะเรายังไม่ได้รสชาติที่เราพอใจใส่มะขามเปียกคนก็สงสัยนะใส่น้ำส้มสายชูได้ไหมก็ได้แต่กลิ่นจะไม่หอมเหมือนมะขามเปียกนะคะหรือเอาน้ำส้มสายชูผสมบ้างนิดหน่อยได้แต่ถ้าใส่ทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะไม่อร่อยเลย เที่ยวให้คนได้ที่ประมาณนี้นะคะเราก็ไปราดบนตัวปลาเลยเรียบร้อยแล้วตักราดบนตัวปลาเลยค่ะใครชอบหวานมากกว่านี้ก็เพิ่มได้นะแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดงและใบผักชี พร้อมเสิร์ฟค่ะ